これが見たかったの？
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาดิ combo มาเพื่อนคูณเก้า คูณเก้าต้องมาแล้วเพื่อนบึ้มสวย มาดิ เออคูณสิบห้า ได้หรือเปล่าโอ้โห ต่อไม่ได้นะ อืม จังหวะ
Everybody get your fucking hands up.
อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาพบกับผมนะในช่อง พี เอ นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในหน้าเกมใหม่จากค่าย พี จี สดร้อนๆเลยเพื่อนนะเออเห็นเขารีวิวกันแล้วนะครับผมนะผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับมันเข้ามาได้พักหนึ่งแล้วล่ะเพื่อน นะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็ชื่ออะไรวะกูลืมอ่านเลยเพื่อนนะมาไม่เป็นไร รู้แค่ว่าเป็นเกมใหม่ก็พอมา ตารางการจ่ายสำหรับเกมใหม่เกมนี้ ก็จะมีตุ๊กตาดารุมะนะฮะที่เป็นสัญลักษณ์ Y นะครับ ก็มีสัญลักษณ์ scatter เป็นซุ้มประตูนะเออออกเป็นแนวซุ้มประตูวัดนะครับ คาบุกินี่ก็คือแพงที่สุดแล้วนะ เออกับ ผีสาวคอยาวนะครับ รองลงมาก็จะเป็นจิ้งจอก นะ สามตัวนี้ คือตัวที่แพงที่สุด มา ก็ตามนี้เลยแล้วกัน scatter สามตัวคือเข้าฟรีเกมฮะเราจะมาลองดูนะครับ มารีวิวเกมเฉยๆนะครับผมนะได้หรือเสียอันนี้ก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับมา จัดไปเลยมันเป็นสูงสุดได้แค่ยี่สิบบาทป่ะ เออมาเปิดแรกก็เข้าเลยเหรอ อ๋อตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์พิเศษของทางเกม มา มาครับผม สวย
いい夢を見た。
เป็นอะไร เก้าไม่ได้เก้าไม่ได้ มายังไงเพื่อน อือหือสาดไปดิ เปิดมาเป็นอะไรโอ้โหจิ้งจอกไม่ได้ว่ะ ลายมันไม่ต่อกันนะ สิบสวย มาดิครับสี่สิบบาท เออ เจสวย มาดิครับ อือหือ ไป ถือว่าใช้ได้นะ เออมาดิเผาไปเพื่อนอือหือ ไม่ได้เสียดายเป็นตัวคิวมา ไป ไปต่อไปต่อกดเทอร์โบได้ปะ อืมกูกดเทอร์โบปุ๊บมันมาเลย demo ขึ้นมาเลย
これが見たかったの？
ไป เฮ้ยอ้าว one mode เฉย เทอร์โบรอบเดียว one mode เฉยเฮ้ยอืม มา one mode อีกแล้ว ลุ้นกัน นะสามช่องก็ลุ้น อืม
けたよ。
ลุ้นอีกแล้ว เพื่อนเอ้ยลุ้นอีกแล้ว โอ้โหไม่ได้แดกกับเขาเลยฮะมา สวย มาดิสิบห้าบาทไป อือหือ แต่ถ้าพูดพูดถึงเรื่องกราฟิกนี่คือโอ้โห ร้อยผมให้เต็มร้อยนะเพื่อนนะ กราฟิกก็สวยมากนะครับ แต่มันยังไม่เข้ามาให้เล่นเงินจริงนะเออ มา สวย สิบบาท สวย มาโอ้โหตัวสุ่มโคตรเยอะ ไม่มีสิบนะฐานะ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องซีแล้วนะครับเพราะมันเป็นเป็น demo นะครับผมนั้นเพื่อนนะเน้นเลยย้ำเลยนะว่าเป็น demo นะครับ ไม่ใช่มาจะเรื่องเม้นบอกผมเล่น demo ให้ทุกคนดูไม่อันนี้ไม่เอานะครับ มา ไป ไป สวย ไป
これが見たかったの？
อือหือ อือหือ อือหือยังไงแค่ด้วยสวย โอ้โห วี่ดอกนี้
これが見たかった。
มา
目覚める時が来た。
โอ้โหเสียดายไม่ได้ big win นะเพื่อนนะ มา มันต้องกี่เท่าถึงจะได้ big win นะ มาสวย สัญลักษณ์ วาย ไอ้นี่ มาบ่อยเหมือนกันนะ ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป ยังไงดีเพื่อน รู้สึกว่า free game มันจะเข้ายากพอสมควรนะเพื่อนนะ เออ นี่ก็สี่นาทีจะห้านาทีแล้ว free game ยังไม่มาเลยเพื่อนเอ้ย มา ขอเป็น A โอ้โหเฮ้ยขอ A ก็ไม่ได้ แม่งให้สิบ มา สวย ไป อืมวันโหมดดีครับรอ รออะไรล่ะครับผมนะ โบ๊ะโอ้โห สัญลักษณ์วายมาคุณว่า scatter เออตกใจหมดเลยเห็นแดงๆกันนะ มา บึ้ม ไป สุ่มเป็นอะไรเอ่ย อืมหมาป่าแถวหน้าไม่มี เสียดายเลย มา
これが見たかったの。
โอ้โห แต่กำลังการขนาดนี้แม่งจะหกบาท อืมหกบาทได้ไง มาดิครับฟรีเกม เข้าสักทีนะ โอ้ หลังจาก ที่รอคอยมานาน ไปกดสตาร์ทเลยนะอยากเห็นนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นไง อ๋อประมาณนี้เลยเพื่อนประมาณนี้ ประมาณนี้เกลือประมาณนี้ <laughs> โอ้โหดูไม่ต้องซีนะผมนะเพราะมันเป็นโหมด demo นะครับผมนั้นเพื่อนนะ เออ มา เจ็ดสิบแปดบาทแล้ว เย็ดเค เย็ดเค ยังไงโอ้โห
私はあなたの想像とは違うわよ。
ไม่ได้นะ ไป เฮ้ย
これが見たかったの？
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาดิคอมโบมาเพื่อนคูณเก้า คูณเก้าต้องมาแล้วเพื่อนบึ้มสวย มาดิ เออคูณสิบห้า ได้หรือเปล่าโอ้โห ต่อไม่ได้นะ อืม จังหวะบิ๊กวินยังสวยอะเพื่อน มา ไปต่อครับผมลิงห้าเปิด ไป โอ้โห โอ้โหเย็ดแค่ เปิดสุดท้ายโอ้โห บึ้มไหม บึ้มสามร้อยหกสิบ เออยาวๆไปดิ ไหลไปเพื่อน ไม่ไหลอีกแล้ว นะแต่ก็ยังดีนะ เออโชว์บิ๊กวินกันอีกครั้ง ห้าร้อยเจ็ดสิบ มา ไป เปิดสุดท้ายไม่มีอะไรนะตามสเต็ปพีจี
最後の心を守ってくれ。
<laughs> มา โอเค ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับการรีวิวเกมใหม่ล่าสุดจากค่ายพีจีนะครับโอเคยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับโอเคยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ